สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องคณิตสกิดต่อมกันอีกครั้งครับ วันนี้อยู่ในแบบฝึกหัดที่ 3.2 ขอไข่ในข้อที่ 3 ครับ สำหรับข้อที่3นะครับเขาบอกว่าลูกตุ้มเหล็กนั้นนะครับมีลักษณะเป็นทรงกรวยครับซึ่งสูง4เซนติเมตรและมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว6เซนติเมตรครับถามว่าลูกตุ้มนี้นะครับมีพื้นที่ผิวแล้วก็ปริมาตรเท่าใดเพราะฉะนั้นข้อนี้จะถามอยู่2ลักษณะด้วยกันอันดับแรกครับเราลองมาวิเคราะห์โจทย์ข้อนี้กันก่อนเนื่องจากโจทย์ข้อนี้นั้นบอกว่าเป็นลักษณะของกรวยนะครับซึ่งมีความสูงนั้นตัวนี้ให้เป็นตัว h ไว้เท่ากับ4เนาะแล้วก็บริเวณเส้นผ่านศูนย์กลางตัวนี้นะครับให้พึงระวังนิดนึงเส้นผ่านศูนย์กลางนั้นเราจะต้องพิจารณาแล้วหารัศมีกันก่อนนั้นรัศมีก็คือครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลางเพราะฉะนั้นก็หาได้จากการเอา6ไปหารด้วย2นะครับก็จะได้คำตอบออกมาครึ่งหนึ่งของ6ก็คือเลข3นั่นเองเดี๋ยวข้อนี้อาจจะต้องมีการวาดลักษณะของกรวยเล็กน้อยนะครับเพื่อให้เราเห็นภาพแล้วเราก็จะสามารถที่จะพิจารณาการหาพื้นที่ผิวและปริมาตรได้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นะครับออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเราลองวาดรูปในลักษณะของลูกตุ้มเหล็กนะครับที่เป็นลักษณะนี้นะครับก็เห็นว่ารูปกรวยของเรานั้นนี่ก็คือบริเวณฐานของเรานะครับซึ่งตรงนี้ครับรัศมีก็จะเป็นลักษณะที่เป็นเลข3ตัวนี้ครับแล้วก็ความสูงก็คือลากจากบริเวณฐานข้างบนตัวนี้ครับมาจนถึงยอดตรงนี้ก็คือบริเวณด้านล่างเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตเห็นว่าสิ่งที่เขากำหนดมานั้นนะครับเราจะพบว่าถ้าเราพิจารณาที่บริเวณนี้เราก็จะมองให้ตัวนี้นั้นเป็นเหมือนเป็นสามเหลี่ยมนั่นเองและแน่นอนว่าความสูงบริเวณนี้นะครับก็จะให้เป็นความสูงเอียงหรือตัว L ของเรานั่นเองแน่นอนว่ามีเลข3เลข4ถ้าทฤษฎีบทพีทาโกรัสของใครแข็งแกร่งนะครับก็จะได้ว่าด้านตรงข้ามมุมฉากตรงนี้ต้องเป็นเลข5นั่นเองนะครับแต่ตรงนี้ก็คุณครูนั้นได้ลองเขียนให้พวกเราเห็นภาพอีกทีนะครับว่า L ตัวนี้นั้นจะเป็น5ได้อย่างไรนะครับเริ่มจากการที่เราจะหาค่า L นั้นเราจะต้องนำ L ไปยกกำลัง2จะมีค่าเท่ากับด้านประกอบมุมฉากก็คือเลข3กับเลข4บริเวณนี้2อันนะครับยกกำลัง2แล้วบวกกัน3ยกกำลัง2ได้9ครับ4ยกกำลัง2ได้16ใครตอบ8เดี๋ยวคุณครูจะงอนเลยนะครับเนี่ย <laughs> ทำการเอา9กับ16 อซิดิเฮบาบารวมกันสิริแล้วก็จะได้เป็น25ครับถอดรากที่2ของ25ก็จะออกมาเป็นเลข5นั่นเองความหมายก็คือบริเวณที่เป็น ความสูงเอียงตรงนี้นะครับก็จะได้เป็นเลข5ทำไมเราจะต้องหา L หรือสูงเอียงนะครับเนื่องจากว่าข้อนี้นั้นแน่นอนว่าการหาพื้นที่ผิวและปริมาตรนั้นจำเป็นจะต้องใช้ความสูงเอียงหรือตัว L ในการพิจารณาเพื่อคำนวณนั่นเองเดี๋ยวข้อนี้เราจะมีการหาคำตอบอย่างไรกันบ้างเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเราจะเห็นว่าสูตรการหาพื้นที่ผิวของกรวยนั้นนะครับการหาพื้นที่ผิวของกรวยจะเห็นว่าพื้นที่ผิวของเรานั้นจะมีอยู่2บริเวณด้วยกันบริเวณแรกก็คือบริเวณที่เป็นตัวสีส้มตัวนี้นะครับเราเรียกบริเวณนี้ว่าบริเวณฐานของมันแล้วก็บริเวณที่เป็นสีเขียวบริเวณนี้เราเรียกส่วนนี้ว่าพื้นที่ผิว ด้านข้างนั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อเราจะหาพื้นที่ผิวเราก็จะนำเอาพื้นที่ของ2ส่วนนี้มาทำการรวมกันนะครับตัวพายของเรานั้นเราจะกำหนดให้แทนด้วย 3.14 นะครับแล้วก็รัศมีที่โจทย์กำหนดมาให้นั้นนะครับตัวนี้ต่างเท่ากับเลข 3 นั่นเองตัว L ครับเพิ่งหาไปเมื่อสักครู่เราก็จะแทนค่าด้วยเลข 5 เมื่อเราทำการคูณตัวเลขตรงนี้ครับทั้ง2ที่จะสิริรวมแล้วก็จะมีค่าออกมาประมาณ 75.36 หน่วยการหาพื้นที่ของเรานะครับก็จะเป็น cm กำลัง2หรืออ่านเป็นตารางเซนติเมตรนั่นเองโอเคนะครับอีกหนึ่งประเด็นนั่นก็คือการหาปริมาตรนะครับของกรวย การหาปริมาตรของลูกตุ้มหรือกรวยตัวนี้นะครับก็จะมีสูตรว่าเศษ1ส่วน3 พาย r กำลัง2 h นั่นเองเราก็แทนค่าปกติครับเศษ1ส่วน3พายแทนด้วย 3.14 รัศมีหรือรัศมีของเราตัว r แทนด้วยเลข 3 ยกกำลัง2แล้ว h ก็คือความสูงที่โจทย์กำหนดมานั่นก็คือเลข 4 นั่นเองทำการสิริรวมคำนวณตัวนี้ออกมาก็จะมีค่าประมาณ 37.68 cm กำลัง3ตัวนี้เราอ่านเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองสรุปคำตอบอีกครั้งหนึ่งครับข้อนี้นั้นลูกตุ้มเหล็กของเรานะครับก็จะมีพื้นที่ผิวทั้งหมดอยู่ที่ 75.36 ตารางเซนติเมตรและปริมาตรของเราก็อยู่ที่ 37.68 ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองโอเคนะครับ ต่อมาเรามาดูในข้อที่4นะครับโจทย์นั้นกำหนดให้เรานั้นต้องการทำหมวกกระดาษรูปกรวยครับสำหรับงานเลี้ยงปีใหม่โดยให้มีความยาวรอบรูปหมวกนั้นนะครับอยู่ที่ 62.8 เซนติเมตรและมีสูงเอียงที่กำหนดมาให้แล้วก็คือ 30 เซนติเมตรครับโจทย์เขาถามว่าหมวกแต่ละใบนั้นต้องใช้กระดาษอย่างน้อยกี่ตารางเซนติเมตร เพราะฉะนั้นอันดับแรกสิ่งที่เราจะต้องวิเคราะห์ก็คือการที่หมวกแต่ละใบนั้นจะใช้กระดาษการที่กระดาษนำมาทำหมวกนั่นก็หมายความว่าเรากำลังจะหาพื้นที่ผิวของการที่เราจะนำมาทำหมวกนั่นเองโอเคนะครับสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาตอนนี้นะครับที่เราสามารถที่จะมองเห็นและเขียนได้ก็คือบริเวณสูงเอียงตัวนี้นะครับน่าจะเป็นตัว L ใช่ไหมครับจากนั้นความยาวรอบฐานหมวกตรงนี้ถ้าเราลองดูความยาวรอบฐานหรือความยาวรอบรูปก็น่าจะเป็นเส้นรอบวงของวงกลมเพราะฉะนั้นสูตรที่เราจะนำมาพิจารณาตรงนี้ก็น่าจะเป็น2 พาย r นั่นเองโอเคไหมครับเดี๋ยวเราจะลองมาวาดรูปแล้วก็หาวิธีการคำนวณให้ทุกๆคนนะครับให้นักเรียนได้เห็นดังต่อไปนี้ครับ นะครับอันดับแรกนั้นสิ่งที่เราจะต้องรู้ก่อนก็คือการที่เราจะหาพื้นที่ผิวข้างของกรวยนะครับพื้นที่ผิวข้างของกรวยนั้นสูตรก็คือ พาย rl นั่นเองโอเคนะครับแต่สิ่งที่เราทราบแล้วนะครับพายเนี่ยเราหาได้นะครับเป็นค่าที่เราสามารถที่จะกำหนดได้ แล้วก็ตัว L ก็คือสูงเอียงนั้นโจทย์นั้นได้กำหนดมาให้แล้วแน่นอนว่าตัวนี้นั้นสิ่งที่เรายังไม่ทราบก็คือรัศมีนั่นเองนะครับถ้าเราลองมาวาดภาพนะครับเราจะพบว่าหมวกของเราก็จะเป็นรูปทรงประมาณนี้นะครับความยาวรอบ ฐานหรือความยาวรอบรูปตัวนี้นะครับอยู่ที่ 62.8 แล้วก็มีสูงเอียงครับบริเวณนี้นั้นมีความยาวเท่ากับ 30 นั่นเอง ตัวนี้ถ้าเรามองตัวนี้นะครับจะพบว่าตัวนี้ก็เหมือนจะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเอง สำหรับวิธีการหาตัว R หรือรัศมีของข้อนี้นะครับเราจะสามารถแกะรอยเหมือนนักสืบโคนันครับนักสืบจิ๋วโคนัน ได้ก็คือบริเวณนี้ครับเป็นความยาวรอบฐานของหมวกนะครับเนื่องจากความยาวรอบฐานของหมวกนั้นอย่างที่คุณครูได้เกริ่นไปก็คือเป็นลักษณะการหาความยาวรอบรูปเพราะฉะนั้นเราก็จะแทนสูตรด้วย2 พาย r นั่นเองนะครับเอาความยาวที่โจทย์กำหนดมาก็คือ 62.8 ครับจับเข้าคู่หรือเทียบกับ2 พาย r ตัวนี้ครับย้าย 2 กับพายลงไปบริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับ2ก็จะทำการหารกับ 62.8 ครับก็จะเหลือบริเวณด้านบนเป็น 31.4 แบบนี้ตัวพายตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะแทนค่าได้2ตัวคือ22ส่วน7นะครับหรือไม่ก็ 3.14 ก็ได้แต่การแทนค่าตอนนี้นะครับอาจจะทำให้ลักษณะของตัวทศนิยมนั้นเป็นลักษณะที่มันเป็นตัวเลขที่ไม่ค่อยสวยงามนักนะครับดังนั้นคุณครูจะลองเก็บตัวพายนี้ไว้ก่อน เพื่อที่จะลองดูว่าจะมีลักษณะของการคิดคำนวณอย่างไรในส่วนนี้นะครับจากนั้นครับเรามาดูกันว่าสูตรการหาพื้นที่ผิวข้างนะครับเมื่อเราจะต้องนำมาแทนค่าจริงๆตอนนี้เรารู้ค่า r แล้วใช่ไหมครับเราก็จะนำค่า r แทนลงไปบริเวณนี้เดี๋ยวการแทนค่านั้นจะเป็นยังไงและได้คำตอบยังไง ไปดูกันเลยครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของการแทนค่านั้นเราก็จะสรุปว่าหมวกแต่ละใบนั้นต้องใช้กระดาษก็คือพายคูณ r แล้วก็คูณกับ l นะครับซึ่งสิ่งที่คุณครูได้แจ้งไว้ตัวนี้นะครับเนื่องจากคุณครูนั้นยังไม่ได้ตัดค่าพาย เมื่อเราลองนำมาแทนค่าบริเวณตัว r ตรงนี้ครับจะพบว่าพายกับพายตัวนี้นั้นอยู่ทั้งเศษและส่วนจึงตัดทอนกันให้เรียบร้อยนะครับเมื่อตัดทอนออกไปเราก็จะได้ว่าก็จะเหมือนกับเอา 31.4 นั้นคูณกับ 30 สิริรวมแล้วคำตอบของเราหมวกแต่ละใบครับก็จะต้องใช้กระดาษ ประมาณตัวนี้ครับ942 หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรนั่นเองโอเคนะครับ ครับยังไงก็ยังมีการเฉลยแบบฝึกหัดนะครับในบทที่ 3 ตัวนี้อย่างต่อเนื่องยังไงก็ฝากพวกเราเป็นกำลังใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้กับคุณครูด้วยนะครับยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณ และสวัสดีครับ